สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก่อนจะไปรับชมวิดีโอของเรานะครับก็มาติดตามช่องคุณยุ้ย Channel กันก่อนแล้วกันนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดสิ่งดีๆที่เรามอบให้นะครับก็กดติดตามช่องคุณยุ้ย Channel ไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดสิ่งดีๆที่เรามอบให้นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็มาเจอเจอกับเราอีกแล้วนะครับกับช่อง วาไรตี้ Channel นะครับพบกับวันนี้จะมาพูดถึง ละครเรื่องหนึ่งที่จบไปนานแล้วครับแต่ว่านี่คือภาพเก่านะย้ำนะฮะนี่คือภาพเก่านะครับ มาพูดถึงละครลิขิตแห่งจันทร์หน่อยนะครับก็ถ้าถามว่าเอามาพูดถึงทำไมในเมื่อละครจบไปตั้งนานแล้วประมาณสัก สองถึงสาม ปีแล้วนะก็คืออย่างนี้ฮะคุณผู้ชมละครเรื่องนี้เนี่ยก็ค่อนข้างดูผมผมได้ตามดูผมยอมรับว่าผมไม่ไม่เคยดูละครเรื่องนี้เลยผมกับ จริงๆอ่ะผมได้ดูนิดนึงละในช่องสามในตอนนั้นนะฮะก็ ไม่ดูแบบจริงจังนะก็ดูแบบว่าอ่ามันมันติดหลายหลายอย่างนะฮะผมก็เลยว่า ไม่มีโอกาสได้ดูเลยก็ ผมได้ดูย้อนหลังไปเพิ่งจบไปเมื่อไม่นานมานี้เลยครับกับเอ่อลิขิตแห่งจันทร์นะก็ ต้องว่าเป็นละครเรื่องนึงที่ผมชอบมากเลยนะความประทับใจแบบว่า มันมีความประทับใจหลายอย่างเลยนะต้องบอกว่าเป็นละครเรื่องนึงที่ดูแล้วเออค่อนข้างที่จะ ไปต่อได้นะไม่เรื่องนี้ผมดูแล้วว่า แทบจะไม่มีที่ติอะไรเลยฉากสวย นักแสดงก็เข้ากันได้ดีทุกทุกเออทุกตัวเลยนะฮะก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรที่ติเลยนะก็ดูเหมือนว่า ค่อนข้างที่จะเอ่อโอเค ค่อนข้างที่จะ ดำเนินเรื่องไปได้ดีเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าละครลิขิตแห่งจันทร์เนี่ยเป็นละครแนวข้ามภพข้ามชาติ นะข้ามภพข้ามชาติก็คือว่า คือตัวนางเอก อ่าตัวนางตัว ตัวคุณน้ำตาลน่ะนะคุณน้ำตาลเนี่ย พบพบปัจจุบันเนี่ยเอาเอาพบปัจจุบันก่อนนะเขาเป็นตำรวจชื่อหมวดโอปอนะชื่อหมวดโอปอ นะฮะแล้วเอ่อมีเพื่อนชื่อคิมหานเออไม่ใช่ขออภัยคิมหันนั้นเป็นแฟนหนุ่มที่ว่าเป็นแฟนเขาแต่ว่าคิมหันเนี่ยเขาเป็นแบบว่า เป็นพวกค้ามนุษย์ด้วยนะค้ามนุษย์แล้วก็ ค้าวัตถุโบราณเอออะไรวันนี้แหละฮะแล้วก็เอ่อ มีเพื่อนนางเอกอะครับชื่ออะไรนะ พี่ภพอ่าชื่อพี่ภพ แต่มีอยู่วันนึงเนี่ยตัวโอปอนะฮะก็ ไปเจอภาพวาดภาพภาพหนึ่งเข้านะก็ไป ตัวแต่ตัวคุณตัวนางเอกเนี่ยก็เลย ข้ามภพไปอยู่ภพหนึ่งอุ่นไปกรุงศรีอยุธยาเลยนะฮะโอ้โหไปไกลเลย ช่วงนั้นช่วงกรุงศรียังไม่แตกนะก็พอพอข้ามไปปุ๊บเนี่ยนางเอกก็ไปสับตัวกับ แม่หญิงอะไรนะดวงแก้วอีกเออนั่นมันก็ เกิดเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นนะ แต่พูดถึงตอนจบแล้วนะครับก็ดูแบบว่าจบดู happy ending ดีนะ แต่ว่าผมได้ยินข่าวข่าวหนึ่งมานะครับ ข่าวที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้เนี่ยว่าลิขิตแห่งจันทร์เนี่ย มีแนวโน้มว่า อาจจะมีภาคต่อฮะ อ่า ทางค่ายอร่อยจูเนียร์ครับได้ออกมาพูดถึงแล้วนะครับว่าลิขิตแห่งจันทร์นะครับ มีโอกาสที่จะมีภาคต่อแน่ๆฮะแต่ว่าค่อนข้างที่ต้องใช้เวลาแล้วก็ดีลกับนักแสดง อันนี้ผมไม่แน่ใจถ้าเดาเลยนะครับว่าถ้าสมมุติว่ามีภาคสองจริงๆเนี่ยนะถ้ามีภาคสองจริงๆเนี่ยนักแสดงชุดเดิม จะเป็นอย่างไร อันนี้ผมเดานะถ้าสมมติมีภาคสองเนี่ย มีภาคสองเลยว่าสมมุตินะ อาจจะเป็นรุ่นลูกอันนี้อันนี้อันนี้ ประเด็นที่หนึ่งนะอาจจะเป็นรุ่นลูก ส่วนประเด็นที่สอง ไม่ใช่รุ่นลูกแต่ยุคเดิม อาจจะมีก่อกบฏแผ่นดินเกิดขึ้นเหมือนเดิมมาแหละแต่ว่า สอง สองพระเอกสองคู่พระนางเนี่ย ตัวน้ำตาลกับตัวโอเอ่อตัวคุณโอปอกับอะไรนะไม่อยู่ดวงแก้วอ่ะ ข้ามภพมาอยู่ในอยุธยาเหมือนกัน มาอยู่ในยุคเดียวกันก็คือว่าอ่ะ ไม่อยู่ดวงแก้วเนี่ย <coughs> ข้ามภพ มาอยู่ใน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 บ้านเกิดของตัวเองอ่ะ ในยุคของตัวเองอ่ะ แล้วพี่ภพพี่ภพก็ข้ามมาด้วยอย่างเงี้ยก็คือมาช่วยกันปราบกบฏแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ดูแบบว่า อันนี้เป็นไปได้ไหมผมคิดว่านะถ้าถ้าทำได้ภาคสองมันจะเป็นประมาณนี้แน่ๆอันนี้ผมเดานะแต่ถ้าเป็นเอ่อไม่รู้นะแต่ว่าภาคสองเนี่ย ผมคิดว่าทำออกมา ผมผมผมอยากดูจริงๆอยากดูจริงๆเพราะว่าเพราะว่าตอนจบของเอ่อ ตอนจบ ผมดูจบเมื่อคืนอะตอนจบนะฮะตอนจบก็คือว่ามันเหมือนว่ามีแสงแสงพระจันทร์เนี่ยมันวาร์ปขึ้นมา เป็นไปได้ไหมครับว่า โอปอ กับเอ่อ พระเอกคนหนึ่งอะชื่อเป็นเป็นหมออะ ต้องวาร์ปไปพบปัจจุบัน เป็นไปได้ไหมก็คือว่า อาจจะเรียกโอปอไปทำภารกิจใดภารกิจหนึ่งแล้วก็แต่สามีของโอปอเนี่ยดันหลุดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะเออ เป็นไปได้ไหมอันนี้เดากันเล่นๆนะก็ ประมาณนี้นะฮะกับคาดเดาแล้วกัน อนาคตกับลิขิตแห่งจันทร์ภาคสองนะฮะจะเป็นยังไงนะครับก็รอติดตามชมนะครับว่าจะมีหรือไม่นะถ้ามีผมแน่นอนแหละครับ วาไรตี้ Channel ผมมาอัปเดตแน่นอนฮะ ก่อนจากกันนะครับก็เหมือนเดิมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของเรานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ